ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วนและลึกซึ้งที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคนวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Audi RS Q8 ปี 2025 รถ SUV สมรรถนะสูงระดับเรือธงจากค่าย Audi ที่รวมเอาความหรูหราความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวกัน รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้ทรงพลังยิ่งขึ้นโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นและชาญฉลาดมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอก RSQ8 ปี 2025 ให้ความรู้สึกที่ทรงพลังทันทีกระจังหน้า single frame ที่กว้าง และมีดีไซน์ตาข่ายทรงรังผึ้งสีดำเงา ไฟหน้าแบบ HD Matrix LED ที่รวมเทคโนโลยีเลเซอร์ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ยามค่ำคืน และเสริมภาพลักษณ์ที่ล้ำยุคเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมซุ้มล้อที่นูนเด่นและกันชนหน้าหลังที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่น RS ล้วนแต่เสริมให้รถดูดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อม diffuser และปลายท่อไอเสียทรงวงรีคู่ เพิ่มความเร้าใจทุกมุมมองล้อขนาด 23 นิ้วที่ห่อหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูง ทำให้ RSQ8 โดดเด่นทุกสายตาบนท้องถนน เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.0 ลิตรยังคงเป็นหัวใจหลักของ RSQ8 ให้พละกำลังมหาศาลถึง 591 แรงม้าและแรงบิด 800 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติทิปโทรนิก 8 จังหวะพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ quattro อันเลื่องชื่อของ Audi อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง 3.7 วินาทีทำให้ SUV คันนี้สามารถไล่บี้รถสปอร์ตได้อย่างไม่เกรงใจใคร ในรุ่นปี 2025 ได้มีการปรับปรุงระบบ Mild Hybrid ช่วยเพิ่มความประหยัดและความนุ่มนวลในการขับขี่ ช่วงล่างแบบถุงลม RS Adaptive Air Suspension พร้อมระบบควบคุมการทรงตัวแบบ Dynamic Ride Control ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในทางโค้งความเร็วสูงระบบเลี้ยว 4 ล้อ RS All Wheel Steering ยังช่วยให้การควบคุมรถในพื้นที่แคบคล่องตัวขึ้น และเพิ่มความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง โหมดการขับขี่ Audi Drive Select มีให้เลือกหลายแบบทั้ง Comfort Auto Dynamic และ 1 รูปีกับ 2 รูปีที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับ ทุกโหมดจะปรับค่าช่วงล่างคันเร่งพวงมาลัยและเสียงท่อไอเสียให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ที่แตกต่างกันภายในห้องโดยสารของ RSQ8 ปี 2025 นั้นหรูหราและล้ำสมัยในแบบ Audi อย่างแท้จริงเบาะนั่งแบบ RS Sport หุ้มหนัง Valcona พร้อมลายเย็บแบบรังผึ้งมีฟังก์ชันปรับอุณหภูมิและนวดเพื่อความสบายสูงสุด แผงตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ คันเร่ง และเบรกอลูมิเนียม และสัญลักษณ์ RS รอบห้องโดยสารสื่อถึงความสปอร์ตอย่างชัดเจนหน้าจอทั้งหมด 3 จอประกอบด้วย Audi Virtual Cockpit Plus ขนาด 12.3 นิ้วหน้าจอสัมผัสกลาง MMI ขนาด 10.1 นิ้ว และหน้าจอล่างควบคุมแอร์ขนาด 8.6 นิ้วทั้งหมดตอบสนองรวดเร็ว และจัดวางแบบไร้รอยต่อ ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุค ระบบ Infotainment MIB 3 ล่าสุดของ Audi มาพร้อมการตอบสนองที่ฉับไวระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะและรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bang Olufsen 3D Advanced Sound System พร้อมลำโพง 23 ตัวและกำลังขับ 1,920 วัตต์สร้างบรรยากาศดังโรงภาพยนตร์ในห้องโดยสาร ระบบสัมผัสแบบใหม่ในจอควบคุมด้านล่างก็ช่วยให้ใช้งานสะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ RSQ8 ก็ยังคงความอเนกประสงค์เบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ และผู้โดยสารตอนหลังยังได้ความสะดวกสบายด้วยเบาะที่มีฟังก์ชันปรับเอนและเบาะอุ่น ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดไฟฟ้าระบบเปิดฝาท้ายแบบไม่ต้องใช้มือ และพื้นสัมภาระที่ราบเรียบทำให้ใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ในด้านความปลอดภัย RSQ8 ปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Assist ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบตรวจจับการจราจรขวางหน้า กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดรถระบบ Audi Presence เตือนการชนและเบรกฉุกเฉินทั้งสำหรับรถ คนเดินถนนและจักรยานอีกทั้งยังมีระบบช่วยมองเห็นกลางคืนด้วยอินฟราเรด ซึ่งสามารถตรวจจับคนหรือสัตว์ได้ล่วงหน้าก่อนจะเห็นด้วยตา ฟีเจอร์ใหม่สำคัญในรุ่นปี 2025 คือการเชื่อมต่อขั้นสูงและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ที่ช่วยให้รถสามารถรับฟีเจอร์ใหม่หรือการปรับปรุงต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์แอป Mi Audi ยังสามารถเชื่อมกับรถเพื่อควบคุมการล็อก การสตาร์ทรถหรือเปิดแอร์ล่วงหน้าได้จากระยะไกล อีกทั้งยังมี